สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมพามาดูรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ สำหรับรถนี้นะครับเข้ามา ห้า คันนะครับผมเข้ามาแล้วทั้งหมด นะครับ จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมสำหรับรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เป็นตัว รีโว่ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวยกสูงนะล็อตนี้นะ ล็อตนี้เข้ามา ห้า คันทั้ง ห้า คันไม่มีแคดดี้บอยทั้งหมดนะครับ นี่นะให้ดูก่อนให้ดูก่อนนะ ห้า คัน นี่ เป็นรุ่น สองจุดสี่ ตัว E นะครับผม สองจุดสี่ E นะ แบบนี้นะครับผม ทุกคันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทุกคันนะ เลขไมล์หลักหมื่น นะครับผมที่แซมคัดมานี่มี สาม คันนะครับผม นะครับ อย่างคันที่แซม พามาชมนี่ เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ส่วนคันนี้ครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหก เลขไมล์น้อยสุดครับ สองหมื่นสองพัน กิโลนะ ส่วนอีกคันหนึ่ง คันนี้ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน นะครับผม สวยทุกคัน อีกสองคันเลขไมล์จะเข้มหน่อยครับ อย่างคันนี้เลขไมล์แสน นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เลขไมล์แสน ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะ แซมคัดมา สาม คันนะ นี้ เจ็ดหมื่น นี่นะ เดี๋ยวราคาลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมรถเพราะรถเพิ่งเข้ามานะ รอนิดนึง เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วจะลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม แล้วแซมจะบอกว่ารถล็อตนี้ เป็นรถปลดจากหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเนาะ น่าจะเห็นสติกเกอร์ ซึ่งหน่วยงานเนี่ย วิ่งแต่ในหน่วยงานนะครับ จำกัดพื้นที่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องช่วงล่างเรื่อง สนิมแน่นอนนะครับ ดำปื้ดเลยแซมดูแล้วทุกคันนะ มาเริ่มจากไมล์น้อยสุดก่อนเลยดีกว่าครับคันนี้ ให้ดูไมล์ก่อน เดี๋ยวนะครับ สองหมื่นหก สองหมื่นหกพัน กิโลนะ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลย นี่ สวยมาก เป็นหน้า Z Edition นะครับผมดู สวยมากนะ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ อ่ะ ให้ดูฝาก่อนดู ฝาเดิมๆ เนี่ย สติกเกอร์ รอย mark ต่างๆเห็นไหมเนี่ย mark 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 ต่างๆรองพื้นด้านในไม่เงาเลยนะครับผมเนี่ยสติกเกอร์หรือว่าตัวกะโหลกเห็นไหมเอ้ยสติกเกอร์หรือว่าตาไก่เนี่ยเห็นไหม อยู่ครบเลยเนี่ยยาแนวตรงแนวเลย เนี่ยดูหัวน็อตสวยมาก นี่ ให้ดู ปึ๊บ อ่า ตัว L นะดูซอกด้านในเนี่ย ดูห้องเครื่องรองพื้นต่างๆสีไม่เงาเลย มอกชัดเจนเพจเนี่ยเพจสวยมาก เห็นไหมครับปีหนึ่งเก้าตรงมุมขวาล่างเห็นไหมปีหนึ่งเก้า August หนึ่งเก้าชัดเจนนะครับ ดูแก้มเนี่ย สวยมาก คานต่างๆสวยเลยเห็นไหมเนี่ยคานต่างๆยิ่งออกแดดยิ่งเห็นชัดเลยนะ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัว L ชัดเจนนะ หัวน็อตของ รีโว่ ต้องเป็นดำนะแต่ถ้าเป็น D-Max จะเป็นสีเดียวกับตัวคานนะครับอ่ะดูเนี่ยสติกเกอร์มอกสวยงามนะครับ เนี่ย mark เมิร์กต่างๆยังอยู่เลยหัวน็อตเนี่ยเนี่ย mark เมิร์ก เนี่ย เนี่ยยังไม่ไขเลยไหม นี่ตัว R นะนี่ตัว R นะครับผม สวยนะนี่ ดูหัวน็อตเครื่องยนต์เห็นไหมสวยมาก น็อตสวยสติ๊กปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะเนี่ย ซอกตัว R ชัดเจนนะครับผมเห็นไหมนี่ มาลองดูแก้ม เนี่ยสวยมาก เบรก เอ บี เอส ปั๊มลมต่างๆสวยงามนะ ดู สวยมากบอกเลย มาเดี๋ยวปิดฝาก่อน อ่ะนี่นะสวยบอกเลยรถนี้สวยจริงๆเข้ามาห้าคันนะครับ ยางกู๊ดเยียร์นะ ยี่ห้อกู๊ดเยียร์ยางปีสองพันยี่สิบสาม ยังหนาปึกอยู่เลยนะครับผม เนี่ยก็จากหน่วยงานที่เห็นเนาะ มือเปิดโครเมียมกระจกมองข้างโครเมียมนะ ดูภายในสิเนี่ยดูเบาะ สวยมากยุบเล็กน้อยนะกุญแจ รีโมทสองดอกอ่ะดูเลขไมล์ก่อน สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองตีไป สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้านะเบาะผ้านะ แก้มสวยไหมด้านข้างก็เนี่ยสวยงามเลยไหมสีดำ piano black กระจกอัตโนมัติฝั่งคนขับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ ดูซอกก่อนเนี่ยซอกสวยมากเลย สวยมากสติกเกอร์ลมยางดูไม่มีรอยแกะเลย ลมยางเติมยี่สิบเก้านะครับทั้งสี่ล้อนะบรรทุกก็ยี่สิบเก้าเหมือนกันอ่ะดู mark ก่อน โอ้แน่น โหแน่นมากเลยดู มาร์คชัดมาก ชัดเจนมากๆนะดู ก็รุ่น E ก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม อันนี้ก็จะรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ปกติมาตรฐานนะครับผม นี่เพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าที่พวงมาลัยก็ได้นี่นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม แอร์ก็มาตรฐานเลยนะ มาตรฐาน สำเนาเล่มดีกว่า ปี สิบเก้า แต่ว่าจดปี ยี่สิบ นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม ลำดับที่หนึ่งอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิม ภาษีในนามบริษัทในนามนิติบุคคลอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับผม แต่ถ้าซื้อในนามบุคคลธรรมดาก็ลดไปครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมแผงข้างก็เป็นสีเทาๆนะครับ ไม่ใช่โครเมียมนะ สีเทาๆเนี่ยประตูประตูสวยไหมไล่มาเลยเนี่ยสวยงามนะอ่ะให้ดูคัสซีช่วงล่างก่อนเนี่ยดูดำสนิทเลย ให้ดูอีกหน่อย เนี่ยดูคัสซีสวยมากนะครับผมกระบะท้ายเห็นไหม mark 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 สวย ด้านท้ายนะอ่ะสวยงามเนี่ยสวยงามนะสติกเกอร์เดี๋ยวจัดการให้นะครับผมนี่ตัว E นะ รุ่น E อ่าดูเห็นไหมดูตะเข็บต่างๆเห็นไหมเนี่ยสวยต้องเป็นแบบนี้นะ ขวาหน้าตาแบบนี้ ด้านซ้ายล่ะเห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ สี่ แอล นะ mark จากโรงงานเนี่ย mark จากโรงงานสวยมากนะครับผมดูท่อไอเสียก่อนเนี่ยขาวจั๊วเลยเห็นไหมไม่หนิมเลยเพลาแหนบต่างๆสวยนะครับเนี่ยดูคัสซีสวยจริงๆ นี่นะ สวยนะ mark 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 รอย arc ต่างๆ นี่นี่นะ สวยงามนะครับผมอืมเนี่ยดูคอนโซลนะครับแอร์แบ็กคันนี้แอร์แบ็กคู่นะครับผมเป็นโครเมียมอ่ะไม่ใช่โครเมียมเป็นสีเงินนะครับแต่ไม่ใช่โครเมียมนะสำเนาเล่มดูแล้วปีหนึ่งเก้าดูซอกก่อนสวยงามนะครับซอกอะไรต่างๆสวยหมดเลยนะเนี่ยนี่นะสวยงามนะครับผมเดิมสนิทจริงๆนะสวยนะ สวยงามเดิมทั้งคันเลยบอกเลยนะครับผม นี่นะ มาเดี๋ยวพาไปดูอีกสองคัน แต่ว่าอีกสองคันนี้ก็ จะไม่ได้รีวิวภายในเนาะจะดูรีวิวในส่วนของ เดิมไหมสวยไหมนะครับผม มาคันนี้ต้องมีเก็บงานกันชนหน้าเนาะคันนี้เลขไมล์สามหมื่นหนึ่งนะสามหมื่นหนึ่ง ฝาก่อนนะฝาเฝอ นะมีสติกเกอร์ตาไก่เช่นกันนะยาแนวยาแนวตรงเหมือนกัน สวยงามนะครับ ตัวตัว L เนี่ยเหมือนกัน ออกัสหนึ่งเก้าเหมือนกันนะครับดู คานเคิร์นสวยเหมือนกัน มาร์คสวยเหมือนกัน ดูหัวน็อตเห็นไหม สวยมาก มีรอยจากโรงงานนะครับแบบนี้นะครับผม เนี่ย ตัว L หัวน็อตดำเนี่ยหัวน็อตดำสติกเกอร์ หม้อน้ำเดิมมาร์คเมิร์กต่างๆตัว R นะครับอยู่ ไม่มีรอยไขเลยเนี่ย สวยงามเหมือนกันเลย เนี่ย หัวน็อตสวยนะ ดูเนี่ยสวย โลโก้โตโยต้าเหมือนกัน เอ บี เอส สวยงามนะครับผม แก้มเกิมสวยเหมือนกันเลย เนี่ยนี่ก็หน้าเดิมเหมือนกัน อย่างที่แซมบอกครับ รถนี้สวยจริงๆนะครับผมเข้ามาห้าคัน เข้ามาหมดแล้วทุกคันนะครับผมมาก่อนหวดก่อนนะครับผม ปียี่สิบสามเช่นกันนะยางปียี่สิบสามนะดูคัสซีช่วงล่างอ่ะ เนี่ยสวยเหมือนกันดำเหมือนกัน มา สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้กุญแจครบเหมือนกันนี่เหมือนกันนะภายในก็เป็นเหมือนกันนะครับผม จะผ่านนะ ขอไปเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่าภายในเหมือนกัน อึ๊บ เนี่ย มาร์คสวย เนี่ย มาร์คสวย เนี่ยหัวสวยไหมเนี่ยหัวสวยนะครับผม ดูนี้ชัดมากเนี่ย รอยอาร์ครอยอาร์คเห็นไหมรอยอาร์ครอยอาร์คต้องมีนะครับ ทุกคันต้องมีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยรับรองครับโดนมานะครับ ดูเนี่ยสวยเหมือนกันเลยนะครับผม ดูคัสซีเนี่ยสวยงามนะครับ ตัว E เช่นกันนะครับล็อตเดียวกันทั้งหมดนะล็อตเดียวกันทั้งหมด สวยฮะสวยไหม ตัว R สี่ แอล อ่ะ สี่ อาร์ นะครับ สี่ อาร์ เนี่ย สวยงาม สวย สี่ แอล นะครับผม อืม สวยงามเลย แหนบก็สวยเห็นไหม แหนบ เพลา สวย ดำสนิทเลยคัสซี ดู mark ต่อ mark mark ต่างๆเห็นไหม mark เมิร์ก คมชัดนะครับ สวย คันนี้จะมี ภายนงภายใน นิดนึงนะครับผม อึ๊บ สวยสวยนะครับ อืม ทำไมคันนี้ภายในกระจุยอย่างเงี้ย ปีหนึ่งเก้าเช่นกันนะครับผม จดยี่สิบ ร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยสี่อาคเนเหมือนเดิมนะครับ ซอกสวยเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย สวยงาม สวยงามเหมือนกันนะครับผม เก็บก่อน อืมลืมให้ดูนี่ ซอกสวยเนี่ย สวยทุกคันเลยมาเหลืออีกคันหนึ่งที่แซมแนะนำอีกคันหนึ่งไมล์สามหมื่นสี่ นะครับ มาต่อมาคันนี้ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับผมคันนี้นะ แปดศูนย์ห้าแปดนะ เห็นไหมเนี่ย mark ต่างๆ อาร์คต่างๆสติกเกอร์สวยเช่นกัน ตาไก่ ตาไก่เนี่ยไล่มา ยานงยาแนวสวย หัวน็อตสวยมะ โลโก้โตโยต้าชัดเจน สี่ ตัว R นะครับปั๊มลม เอ บี เอส เนี่ยเห็นไหมที่ mark ของเขาเนี่ย mark ของเขาสีเขียวเนี่ย mark แล้วก็แก้มสวยนะครับ หัวน็อตสวยนะครับ สวยงามทั้งหมดเลย คานไม่เงาเหมือนกัน mark จากโรงงานตัว R เนี่ย mark เมิร์กต่างๆนะครับ คานไม่เงาคานไม่เงาสติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆนะครับตัว L mark เราไล่มาไล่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 มาเลย นะเนี่ยออกัสหนึ่งเก้าเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยนี่นี่นี่ นี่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 ออกัสหนึ่งเก้าเนี่ยเห็นไหมนี่นะ มกชัดเจนนะครับ นี่สวยเลย อืมเนี่ย หัวน็อตสวยเหมือนกันตัว L เดิมเหมือนกัน บอกเลยว่าเดิมทุกคัน อึบ อืม ขอดูยางคันนี้นิดนึงยางดันลอปนะคันนี้ ยี่สิบสามเช่นกันอ่ะให้ดู ยี่สิบสามนะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบห้า อ่ะ ภายในก็เป็นเหมือนกันทุกรุ่นทุกคันนะครับผม สติกเกอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวแกะให้นี่ กุญแจรีโมทครบสองดอกคันนี้ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน หัวหัวสวย อึ๊บ อึ๊บมาดู เนี่ย mark สวยงามนะครับ นี่นะสวย สวยงามนะครับผม อันนี้พลาสติกมันหลุดเฉยๆไม่ได้แกะนะเราต้องดูที่กระดาษตรงนี้นะเห็นไหมนี่ต้องดูตรงนี้ตรงดูสติกเกอร์นี่คือมันเสื่อมเฉยๆนะ นี่นะครับผม อ่ะ เห็นไหมสวยไหม นี่ สวยเหมือนกันเลย นี่ นะ สวยงามโอ้สวยทุกคันเลย นี่กระบะท้ายสวย มาร์คสวยมาร์คสวยมาร์คสวย นะครับ เห็นไหมช่วงล่างสวยทุกคันนะครับ ตัว E เหมือนกันนะ อืม สวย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 เลย ด้านท้ายก็ดูดีโอ้เห็นไหม หัวน็อตสีฟ้าฟ้านะครับก็คือเขา mark มาเนี่ยจากโรงงานนะ มันจะฟ้าทุกคันแบบนี้เลย สี่ อาร์ นะครับรอย อาร์ ต่างๆเราก็ไล่มาเนี่ย เม็ด อาร์ สี่ แอล เนี่ยตะเข็บสวย นะครับ ถ้ามันโดนมายังไง ไม่ว่าช่างจะฝีมือยังไงไม่มีทางปั้นตะเข็บได้แบบนี้แน่นอนนะครับรับรองเราดูออกแน่นอนดูไม่ยากเลยนะครับผม ปิ๊งเลยนะครับ นี่สวยสวยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยสวยงามนะครับ สวยงามนะ ดูดีดูดีดูดีทุกคันเลยบอกเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะแซมก็พามาดูสามคันสวยทุกคันแต่จริงๆเข้ามาห้าคันแต่แซมคัดมาแค่สามคันนะครับไม่น่ารักด้วย ย้ำไม่ครั้งหนึ่งครับกทนี้แปดศูนย์ห้าแปด เลขไมล์อยู่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ นี่นะตัวนี้ ต่อมาคันนี้ครับผม เจ็ดศูนย์หกหนึ่งคันนี้เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร แล้วคันที่ไมล์น้อยสุดของล็อตนี้นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับทุกคันเป็นรถ รุ่น รีโว่ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ อี นะครับผม ปี สิบเก้าจดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวราคามาจะลงใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เลยนะครับถ้าราคามาแล้วสามารถจับจองก่อนได้เลยนะ ส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันไหน โทรมาหาแซมได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ